ค่ะช่วงที่สองนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์ในรัสเซียหลังที่ปูตินสยบกบฏแวกเนอร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ค่ะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองมาร่วมพูดคุยกันนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะสถานการณ์ในรัสเซียตอนนี้นะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยมีการสยบกบฏแวกเนอร์นะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ การกบฏเนี่ยแสดงถึงจุดอ่อน นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปี ของระบบปูติน นะครับ ซึ่งไม่มีใครที่จะเรียกว่าท้าทายได้ถึงขนาดนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเพียงอาการ ของเขาเรียกว่าของ สาเหตุ เพราะฉะนั้นอาการอันนี้นะฮะมันแสดงว่าอะไรครับ เมื่อมันไม่ได้แก้ที่สาเหตุ มันแสดงว่ามันยังไม่ได้จบ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะ
ปูตินจะต้องทำยังไง ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องก็คือ ความอ่อนแอเนี่ยนะฮะในด้านของความมั่นคง ส่วนหนึ่งก็เกิดจากเรื่องของอะไรครับ ประเด็นปัญหาของยูเครนที่ทางด้านรัสเซียเนี่ยนะฮะถูกมองโดยกลุ่มนะฮะกลุ่มเขาเรียกว่าผมเรียกว่าพวกขวาจัดกันแล้วกัน แต่จริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่รักชาติพาพระเถื่อน กลุ่มเหล่านี้รวมทั้งกลุ่มกบฏ กลุ่มเหล่านี้มองว่า ทางด้านของรัฐมนตรีกลาโหมนะครับของรัสเซียเนี่ยนะบริเรียกว่าทำสงครามในลักษณะที่แย่ แล้วก็บอกว่าเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ นะครับ แล้วอันที่สองหนึ่งนะครับที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า มันมีผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็คือในด้านไหนครับในด้านของความแตกแยก นะครับ เพราะว่าเราเห็นได้ชัดนะว่าในรัสเซียนี่เองนะครับนะในของปูตินเนี่ยตอนนี้ก็มีกลุ่มต่างๆที่สามารถแยกออกมาคือกลุ่มกบฏเนี่ยนะฮะจริงๆก็เป็นกลุ่มเดียวกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Patriot Patriot รักชาติ ชาตินิยม พวกนี้มองว่าจะต้องใช้กำลังเต็มรูปแบบพูดง่ายทำสงครามเลยอ่ะเพราะมิฉะนั้นรัสเซียจะเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะครับ ต้องการที่จะให้รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย นะครับมองว่าขาดประสิทธิภาพรวมทั้งเสนาธิการทหารด้วย เพราะฉะนั้นในตัวนี้รวมทั้งอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ถูกจับนะฮะคือโซวิกินซึ่งเป็นรอง ผู้บัญชาการทหารในด้านขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้กลุ่มเหล่านี้ถูกแยกมาเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
คือกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มกบฏ คือพวกนี้ต้องการที่จะเรียกว่าเล่นงานรัฐมนตรีกลาโหมแต่ลึกๆจริงๆแล้วนะครับก็เป็นการโจมตีปูติน เช่นกบฏเนี่ยนะที่ ปีโอกินเนี่ยนะครับ ก็ถึงกับบอกเลยบอกว่าเนี่ยนะที่ปูตินคิดว่าเหตุผลในการบุกยูเครนเนี่ยนะฮะก็เหตุผลกำจัดเรื่องนาซีเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนาซีมีที่ไหน เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่า ประธานาธิบดีของยูเครนเองตัวเขาเองก็เป็นยิวถูกนาซีลุกลาน
ค่ะ
อันที่สองก็บอกว่าจะเล่นงานทางด้านของยูเครนในการที่จะเรียกอะไรครับลดให้เรียกว่าให้อ่อนแอลงกำลังทหารตอนนี้ที่ไหนได้เขากลับกำลังแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเป็นการท้าทายปูตินอย่างเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาเป็นแบบนี้กลุ่มเหล่านี้ก็ถูกมองนะครับแล้วก็มีการดำเนินการในลักษณะที่เป็นกบฏแม้ว่าจะอ้างบอกว่าเฮ้ยไม่ได้เล่นงานปูตินแต่จริงๆลึกๆนะฮะก็คือต้องการที่จะเล่นงานเพียงแต่ว่าทำแล้วนึกว่าจะมีกลุ่มที่มาช่วยคือกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับปูตินเนี่ยไม่กล้าออกมาแต่ขณะเดียวกันก็แสดงถึงความไม่พอใจต่อปูตินถ้าเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งยังอยู่กับปูตินอยู่พวกนี้ก็คือกลุ่มที่ต้องการใช้อะไรครับทำสงครามเต็มรูปแบบอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองคือกลุ่มซึ่งพูดง่ายนะครับเป็นกลุ่มซึ่งเป็นเป็นพลังเงียบนะครับกลุ่มเหล่านี้ไม่เห็นด้วยเพราะสถานการณ์ตอนนี้ ทั้งเศรษฐกิจหรือด้าน การรบอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เศรษฐกิจและก็คนเนี่ยอยู่ในฐานะลำบากต้องการที่จะยุติ นะครับแต่กลุ่มนี้ก็ไม่ได้ไม่กล้าที่จะแสดงออกกับกลุ่มที่สามเราเรียกว่ากลุ่มเสรีนิยมคือกลุ่มต่อต้านปูตินมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับพวกนี้ไม่ไม่หายหน้าไปจากโลกก็ถูกจับหรือไม่ก็เงียบเอาไว้กับกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มพันธมิตรของปูตินอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มซึ่งณรัฐมนตรีกลาโหมเสนาธิการทหารบวกไอ้คนที่ปูตินเพิ่งจะเรียกว่ากำลังให้การชดเชยยิ่งใหญ่คือชื่อนาย
ค่ะ
โซโลทอฟนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า National Guard เพราะฉะนั้นในตอนนี้สิ่งที่ปูตินจะต้องทำเพราะเห็นได้ชัดว่ามีคนที่ท้าทายกันแล้ว
ค่ะ
สิ่งแรกที่เขาทำตรงนี้ก็คือจะต้องพยายามรักษาเขาเรียกว่าอะไรครับเสถียรภาพของตัวเองนั่นก็คืออันแรกก็คือกำจัดฝ่ายตรงข้ามซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มดำเนินการจับตัวซูโรคิวิน
ค่ะ
อืม
นะซึ่งเป็นใกล้ชิดกับทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของ ทางด้านของกบฏนะครับตอนนี้ก็ถูกจับหายไปเงียบไปสามวันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันส่งเสริม คนที่อยู่กับเขาอันนี้อย่างแรกที่เขาต้องทำ อันที่สองสิ่งที่กำลังมองอยู่ก็คือว่าเขาเองถูกจับตามองโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเรียกว่าพวก ทางขวาจัดกันละกันที่ที่ไม่ได้กบฏนะแต่คนเหล่านี้ไม่พอใจ ที่เรียกว่าอะไรครับ การทำสงครามเพราะว่ารู้สึกว่าเพลี่ยงพล้ำ เพราะฉะนั้นปูตินอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่พูดง่ายต้องใช้เรียกว่าอะไรครับดำเนินมาตรการที่รุนแรงมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
คือระดมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นผู้แพ้เพราะว่าถ้าในกรณีในแง่สงครามเขาอยู่ในลักษณะเสียเปรียบเนี่ยเขาจะถูกเล่นงานจากกลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการรักษาเสถียรภาพตัวเองเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องดำเนินมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นอาจจะระดมสรรพกำลังหรืออะไรมากขึ้น
ค่ะ
และอันนี้อันตรายอยู่นิดนึงก็คือว่าถึงจุดหนึ่งหลังพิงฝาคนก็เกรงกันว่าเฮ้ยในกรณีอาจจะมาใช้ปรมาณูก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายที่ต้องดูอันนี้คืออันสิ่งที่ทางปูตินต้องทำ
ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์จะเข้มข้นมากกว่านี้
ค่ะ
ค่ะ
แต่อันที่สาม แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าตอนนี้เขาเจอปัญหาเศรษฐกิจราคาน้ำมันเนี่ยนะครับกับราคาแก๊สแก๊สเนี่ยร่วงลงมาเป็นสิบเท่าเลยจาก
อืม
สามร้อยสี่สิบ ยูโรต่อหนึ่งเมกะวัตต์ต่อชั่วโมงตอนนี้เหลือสามสิบ สามสิบยูโร นะครับแล้วก็ราคาน้ำมัน นะครับอูรานเนี่ยลดไปนะครับ เทียบกับทางด้านของเขาเรียกเบรนท์เบรนท์จากหนึ่งร้อยสี่สิบเหลือเจ็ดสิบสองอูรานเนี่ยลดไปสามสิบกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายได้ส่วนนี้ของเขาเนี่ยหายไปเยอะมาก
ค่ะ
สร้างปัญหาทางด้านการคลังกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจก็ชะลอตัวลงเนื่องจากเหตุผล มีการระดมสรรพกำลังซึ่งตอนแรกบอกว่าเฮ้ยคนประชาชนไม่เกี่ยวตอนนี้เกี่ยวครับต้องระดมสรรพกำลังถึงสามครั้งเพราะฉะนั้นยังไม่พอนั่นหมายความว่าจำนวนคนที่ทำงานใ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 นรัสเซียเนี่ยน้อยลงอันนี้เป็นอันที่สองที่เขาต้องทำ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามที่เขาต้องทำก็คือบอกกับประชาคมโลกว่าเฮ้ยรัสเซียยังโอเคอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีเขาก็เกรงว่าประชาคมโลกหรือต่างๆเหล่านี้มองถึงจุดอ่อนของผู้นำของรัสเซียซึ่งอันนี้ก็จะมีผลกระทบทำให้ประเทศอย่างประเทศจีนซึ่งก็เกิดความไม่แน่นอนหรือไม่เคยไม่ไม่ไม่อะไรครับชักจะไม่แม้ว่าภายนอกจะยังยังมีความสนับสนุนเต็มที่ก็ตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นขณะนี้นั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเข้มข้นมากขึ้นเพราะอยู่ในช่วงที่ยูเครนเองถือโอกาสเลยครับ และลุกหนักมากขึ้นนาโต้ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆสถานการณ์ตอนนี้คงจะมีความรุนแรง
ค่ะ
มากขึ้นเป็นยุคที่ทางด้าน ยูเครนเนี่ยจะต้องเอาคืนนะครับเพราะว่าเสียดินแดนไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่รัสเซียกำลังอ่อนแอลงรุนแรง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงจะขยายความเข้มข้นมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์คะแบบนี้แล้วเนี่ยสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนจะเป็นยังไงคะหลังจากนี้
สิ่งที่คนเกรงกันคือว่าความไม่แน่นอนรัสเซียเนี่ย นะฮะอาจจะนำไปสู่พูดง่ายๆนะครับว่าก็คือความอ่อนแอของรัสเซียอาจจะนำไปสู่ในอนาคตนะครับคนก็อาจจะมีความ แตกแยกหรือต่างๆเพราะฉะนั้นความปั่นป่วนในรัสเซียเนี่ยคือสิ่งที่คนเกรงกันโดยเฉพาะทางด้านนาโต้เกรงเขาไม่ได้พอใจนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีความปั่นป่วนเกิดสมมุตินะฮะว่าเกิด ประชาชนไม่พอใจแล้วเกิดสงครามกลางเมืองในกรณีจะไม่ดีในแง่ว่าอาจจะมีพวกฝ่ายขวาจัดซึ่งที่เรียกว่าร้ายแรงกว่าปูตินเนี่ยขึ้น
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีปรมาณูเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่คนจับตามองว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าทางด้านของกบฏเนี่ยหนีไปที่ตอนนี้ไปที่เบลารุส ทางด้านของนาโต้ก็เกรงว่าที่เบลารุสนะกบฏนี่มันมีความเขาเรียกว่าอะไรรุนแรงเพราะฉะนั้นจะเปิดเขาเรียกว่าศึกอีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้ก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเข้มข้นและดูรู้สึกมันมันมันรุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ไม่มีใครตอบได้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเพียงแต่ที่จะตอบได้อันหนึ่งก็คือว่าหนึ่งนะครับความรุนแรงในเรื่องของสงครามเนี่ยคงจะเมื่อขยายตัวมากขึ้นแน่นอนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าปรากฏการณ์ของจุดอ่อนของรัสเซียนั้นขึ้นอยู่กับว่าปูตินจะสามารถแก้ไข ไอตัวจุดอ่อนนะครับด้วยวิธีการหนึ่งนะครับรักษาเรียกว่าอะไรครับเสถียรภาพทางด้านการของสงครามเพราะว่าถ้าเขาสงครามเนี่ยทำให้เขาเสียเปรียบเขาจะเจอปัญหานะครับจากคนที่ไม่พอใจเขาเล่นงานเขาได้
ค่ะ
สองเขาสามารถจะพัฒนาเศรษฐกิจให้มีเสถียรภาพได้เพียงพอหรือไม่อันนี้ก็เป็นสองสามเดือนการที่สามเขาสามารถคุมกลุ่มที่ยังต่อต้านเขาอยู่นะเห็นได้ชัดว่ามีที่ไหนครับกบฏบุกมาใกล้กับมอสโก
อืม
สองร้อยกิโลเมตรโดยที่คนต่อต้านน้อยมากเลยมีเฮลิคอปเตอร์ไม่กี่เครื่องบินไม่กี่ลำก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าความไม่พอใจยังอยู่เพราะฉะนั้นนี่ขึ้นอยู่กับสองเรื่องหนึ่งสงครามนะครับที่ปูตินทำอยู่เนี่ยจะยังคงรักษาเรียกว่าเสถียรภาพได้ดีหรือไม่สองเศรษฐกิจจะเป็นไงบ้างกับเรื่องที่ความไม่พอใจนั้นจะขยายตัวมากมายขนาดไหนเพราะฉะนั้นพูดง่ายสรุปก็คือ
ค่ะ
สงครามยังดำเนินอยู่และจะเข้มข้นมากขึ้นแต่ว่าในเรื่องรัสเซียสถานการณ์ยังไม่จบครับ
ค่ะ
มันเป็นเพียงภาพฉายของอาการของความอ่อนแอที่เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสาม ปีของปูตินครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยจะได้รับผลกระทบต่อการเกิดกบฏแวกเนอร์นี้ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อเรื่องถ้าเป็นเรื่องพลังเรื่องราคาพลังงานอาจารย์บอกได้มันอาจจะถูกกระทบบ้างแต่น้อยครับเพราะว่าราคาพลังงานตอนนี้ลดลงมาเยอะมากนะครับอย่างที่เรื่องแก๊สเนี่ยลดมาเป็นสิบสิบเท่าเลยจากสามร้อยสี่สิบยูโรต่อเมกะวัตต์ต่อชั่วโมงตอนนี้เหลือสามสิบนะครับแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องของการรบเนี่ยตอนนั้นคนก็ไม่รู้และคนก็เกรงว่ารัสเซียจะใช้เขาเรียกว่าอะไรครับใช้หน้าหนาวเป็นอะไรครับเป็นอาวุธ
ค่ะ
ค่ะ
พยายามบีบตอนนี้ทางด้านของยุโรปมา พึ่งพาน้ำมันกับแก๊สของรัสเซียลดไป เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเพราะฉะนั้นในผลที่จะเกิดจากเรื่องของราคาน้ำมันกับราคาแก๊สที่เกิดจากตอนนี้มันจะลดลงน้อยลงไปแต่แน่นอนราคาพวกนี้อาจจะยังไม่นิ่งแต่ว่ามันไม่น่ากลัวว่าจะขึ้นมาแต่ตัวที่อาจจะถูกกระทบคือเรื่องของอาหารเพราะว่ารัสเซียกับทางด้านยูเครนเนี่ยเป็นแหล่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอาหารข้าวโพดต่างๆเหล่านี้อาจจะสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโดยภาพรวมอันนี้ก็คงจะ ยังยังยังไม่นิ่งเพราะผลกระทบที่จะเกิดจากทั่วโลกของประเทศไทยจะเป็นส่วนหนึ่งของอาหารราคาพลังงานอาจจะมีความไม่นิ่งอยู่ในนั้นแต่ยังไม่ใช่น่าตื่นเต้นมากเท่าไหร่แต่ในส่วนที่เกี่ยวกับไทยนั้นในส่วนที่เกี่ยวกับยูเครนเนี่ยเรียกว่าลดความสำคัญลงแต่หัวใจสำคัญที่กระทบกับเราตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจโลก กำลังขยายตัวนะในอัตราที่ต่ำลงอาจจะไม่ได้เกิด recession ในโลกไม่ได้เกิด recession แต่บางประเทศมี
ค่ะ
อยู่ทางด้านของอะไรครับ เยอรมันเนี่ยก็เกิด recession แล้วแต่ว่าในยุโรปนะครับกับอเมริกาไม่ว่า ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ก็มองว่าอาจจะไม่มี recession แต่ว่าอันนี้ก็ยังมีไม่มีความแน่นอนนะฮะ เพียงแต่อาจจะเกิดขยายตัวในอัตราที่ต่ำแต่จีนเนี่ยนะครับอัตราการเติบโตเนี่ยมันขยายตัวได้จริงแต่ว่า มีการขยายตัวในอัตราที่ต่ำกว่าที่หลายคนคาดและที่รัฐบาลคาดเพราะรัฐบาลการกระตุ้นอยู่อันนี้ก็กระทบกับเรื่องส่งออกของเราเราจะเห็นได้ว่าส่งออกของเราในช่วง
ค่ะ
สองสาม เดือนเนี่ยติดลบลงมา ห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่กระทบกับเราแต่ตัวที่ดีกับเราก็คือว่าท่องเที่ยวนะครับกับการที่จีนเนี่ยฟื้นตัวนะครับแม้ว่าจะมีการอ่อนแต่ว่าการท่องเที่ยวก็ดีคาดว่าปีนี้ท่องเที่ยวนะครับจะ สูงถึงประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนได้นะครับอันนี้เป็นตัวที่กระตุ้นช่วยเราส่วนที่สอง
ค่ะ
ทางด้านของการบริโภคของเราก็ดีขึ้นครับจากการที่ยกเลิกเรื่องโคเรื่องอะไรเรื่องโควิดดีขึ้น
อืม
นะครับอัตราการบริโภคของภาคเอกชนเนี่ยจะสูงไม่ต่ำกว่า สามหรือ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
การลงทุนของภาครัฐและเอกชนดีขึ้นครับมีตัวเดียวที่ลดลงก็คือเรื่องของมีสองตัวครับเรื่องท่องส่งออกนะแต่ทั้งปีอาจจะยัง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 สามารถบวกได้บ้างเล็กน้อยครับนะครับหรืออาจจะลดนิดหน่อยกับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ที่ลดไปก็คือเรื่องของการลงทุนการบริโภคของภาครัฐทั้งนี้พอเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวไอ้รัฐบาลก็ลดเรื่องของการใช้จ่ายลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามบวกกับเรื่องการเมืองที่ขณะนี้ก็เรียกว่าที่จะใช้งบประมาณใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนู่นครับปีหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ก็เลย ทำให้เกิดความเชื่องช้าลงไปบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ในแง่ของงบประมาณใหม่ที่เลยทำให้ตัวกระตุ้นแต่ยังไงคุณไม่ต้องกลัวครับไอ้ตัวที่กระตุ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ท่องเที่ยวการบริโภคภาครัฐเอกชนนะครับกับการลงทุนของภาค รัฐและเอกชนนะฮะการบริโภคภาครัฐอาจจะเป็นลบนะฮะแต่ตัวอื่นเนี่ยเป็นบวกปีนี้ขยายตัวนะฮะดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนทั้งปีเนี่ยผมคิดว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
World Bank นะครับเพิ่งออกมาเนี่ยยังให้เมืองไทยถึง สามจุดเก้า แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วผมคิดว่าเราน่าจะขยายตัวได้ถึง
อืม
สามจุดห้า
ค่ะ
ซึ่งเทียบกับปีที่แล้วมัน สองจุดสองจุดหก นะครับอย่างน้อยที่สุดไม่นะเรามองเรื่องการเมืองก็วุ่นวายคนก็
ค่ะ
คนก็ออกมาบ่นกันเยอะแต่อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยปีนี้ตัวเลขเกิน สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ